แม่ไม่ไหว
หนูระวัง เบรกไว้ มามา มามา
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาเจ้าสองตัวนี้ไปวิ่งที่สวนน้ำแห่งหนึ่งนะคะ เป็นที่ใหม่ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะตื่นเต้นกันขนาดไหนนะ ถึงแล้ว
เนี่ยนะแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย ขวาไปเนาะ
ก็หาที่จอดถึงแล้ว โอ้รถเยอะเลย โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ 5:50 ถึงแล้วนะคะนี่สวยงามไหมเอ่ยเดี๋ยวพาเจ้าหมาสองตัวนี้ไปวิ่งกันดีกว่าไปเลย โอ้ยดูตื่นเต้นมากเลยดูมีเงินโอ้ยมีเงินตื่นเต้น เดี๋ยว นี่มาครั้งแรกนะคะ ของมีเงินกับมีนานะ ไม่เคยมา
เออคอยคอย
มีคนพาลูกหลานมาออกกำลังกายกันนะคะ สวยงาม มีเงินตื่นเต้นมากนะไม่เคยเห็นที่นี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งรอบใหญ่นะคะ จากไปทางนี้ แล้วเราจะไปทางนี้ อาจจะเจอหมาเจ้าถิ่นบ้างแล้วก็จะวิ่งไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็วนกลับมา โอ้
ที่นี่เขา
คน
แก้วนะไงเขานกแก้วบินไงเห็นไหม
ว้าคนเข้ามาเอานกแก้วมาบินกันนะเต็มเลย
ใช่
วิน่าสนุกจัง มีนาสนใจมากเลยคนเยอะ
แต่ถ้าเกิดเราไปวงแตกไปใช่ไหม
<laughs> เราไปวงแตกแน่ เราก็มาวิ่งฝั่งนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ เรื่องใส่มีไม้ช่วย ขุ่นมั้ง
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยเราเจอหมาเจ้าถิ่นนะ ตรงนี้ แล้วเราจะทำยังไงกัน จะไปกันต่อไหม เราต้องไปต่อ มีนาเราไปต่อไหม แอบก่อนรถมา แอบรถก่อนเร็วแอบรถก่อนเลย สวยมากเลยมุมนี้
ดีๆนะถือดี อ่ะเออ หอมมาก แจม
ทุกเลยดูสิอะไรคะ
มันเห็นแล้ว
มีเงินจะไปแล้ว
เขาต้อง
นู่นไง หมา
หนูถือ หมาไม่ต้อง
เออเขาถือดีกว่าเพื่อความชัวร์
ใส่ไม้อะไม่ต้องเห็นไหมคะว่ามีหมาเจ้าถิ่นอยู่ตัวหนึ่งตัวแรกเราเจอแล้ว
มีเงินเห็นแล้ว มีเงินเห็นแล้ว
ซึ่งมันเห็นมีเงินแล้ว และมีเงินก็เห็นมาแล้ว
แล้วมันจะเรียกพวกกันมาเยอะไหมนู้ยตรงนู้นเต็มเลยหนู วิ่งตามตาคนนั้นมาแล้ว
ส่วนมีนานอน นอนจ้องเลยมีนานอน โอ้ยมาเต็มมาเต็ม อุ้ยมาเต็มเลย เราจะทำยังไงกันดีมีนานอนเฉยเลย มีเงินไปแล้ว อ้าวไปจะไปทางนู้นเหรอ เอาไงกันดีเรามีนา เราต้องเดินกลับไปทางนี้ เราจะได้รอบครบรอบไหมเนี่ย เขาเดินตามกันมาแล้ว มีนาอย่าห้าวมีนาอย่าห้าว มีนาเชือกตึง มีนาอย่าห้าวลูกมีนาตัวเล็กกว่าเขาเยอะ <laughs> มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าเขามากับเจ้าของนะก็จะปลอดภัยอยู่ให้มีเงินยืนรอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน <laughs> เขาก็ไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่ามีนานี่ไม่ยอมเลย แน่แน่แน่มีนา ไปได้ก๊อฟ ไปได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ <laughs> มีนาเปรี้ยวมากมีนาเปรี้ยวมาก โอ้ย เขาเป่าเรียกนกกันไง โอ้โหดูอาการมีเงิน มีเงินไม่ไหวแล้ว มีเงินพร้อมบวกมาเดินฝั่งนี้ ให้เขาอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเราจะวิ่งไปทางไหนน่ะ กำลังกินอาหารอยู่นะคะมีคนเอาอาหารมาให้เขาด้วยดีจังเลยขอผ่านหน่อย ขอผ่านหน่อยจ้า มีนาอย่าห้าวมีนาอย่าห้าว มีเงินมาแล้ว มีเงินมาเลยลูกมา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  มีเงินมาลูกเก่งมากเก่งมากหนูเขาเห็นตัวมีเงินเขาก็กลัวมีเงินอยู่หรอก ไม่ต้องห้าวมาก อ๋อผ่านแล้วผ่านแล้วนะคะปรบมือให้เลย โอ้ยเยี่ยม ขอฉี่ไว้นิดนึง โอ้ยสวยจังเลยที่นี่จะต้องเดิน ไปทางนี้นะคะตัดเลี้ยวซ้ายไปเพื่อจะรอบสระน้ำนะหนึ่งรอบ เราอาจจะต้องเจอสงคราม อาจจะต้องเจอเจ้าถิ่นเยอะนะตรงนู้นมี 2ตัว
อุ้ยเขามีบิน มาแล้ว
ตรงนู้นมีเจ้าถิ่น2ตัว
เพียบเลยนู่นอีก
ไหน นู่นอีก นะคะ นู่นอีกมาแล้ว
กลับไหม
ฮะ
เราไม่ต้องรอบหรอก
น่ากลัวจังเลยแต่ดูมีนา มีนาพร้อมมากณจุดนี้ มีเงินก็พร้อมมาก พร้อมมาก ตัวนี้วิ่งมาใหญ่เลย เราเดินกลับดีกว่า มีนาอย่าห้าวกลับมา เขาเป็นหมาตัวผู้ด้วย คือ มีนานี่ห้าวผิดที่มากเวลาอยู่กับมีเงินนะ ไปลูก ด้วยความที่เราไม่อยากให้เกิดการปะทะกันนะคะ <laughs> ระหว่างมีเงินกับหมาเจ้าถิ่นเพราะว่ามีเงินค่อนข้างดุ เราห่วงหมาเจ้าถิ่นมากกว่าเนาะเพราะว่าเรามาเที่ยวแล้วเราก็ไม่อยากให้ มีการนองเลือด <laughs> เกิดขึ้น เขาก็ไม่ทำอะไรนะ
เราห่วงของเขามากกว่า
หมาที่นี่เขาก็น่ารักก็อาจจะเห่าเป็น
ก็รู้
ปกติ
เราเป็นห่วงของเขากลัวจะเลือดขึ้นมา
แต่ว่ามันเป็นที่ไม่เหมาะกับบางแก้ว หรือว่าบางแก้วไม่เหมาะกับทุกที่กันแน่ค่ะ เหมาะที่จะอยู่แต่บ้านรู้ไหม ถ้าออกมาเที่ยวก็เป็นแบบนี้ ซึ่ง <laughs> เราก็เป็นห่วงทั้งหมาที่นี่แล้วก็ห่วงทั้งหมาของเรานะคะก็
แต่เป็นห่วงหมาที่นี่มากกว่าบอกเลยเพราะว่าเท่าที่มีเงินไปฟัดมาทุกที่เลือดสาดหมดเลย
<laughs> ทุกที่
แต่มีเงินไม่เป็นไรเลยกลับมา
มี เงิน เราก็ไม่ได้นึกมาก่อน
เนี่ยวิ่งตามคนนี้เนี่ยอ๋อคนที่เลี้ยงหมาเมื่อกี้นะ
ไม่ได้นึกมาก่อนว่าการพาเขามาเนี่ย
โอ้ยขึ้นมาอีก เมื่อกี้มันลงไป2 ตัวมันขึ้นมาอีกเป็น3 ตัวแล้วทีนี้ข้างหน้า
จะต้องมาเจอหมาเจ้าถิ่นเยอะแยะเลย
อ๋อไอตัวขาวดำตัวขาวดำ
ตอนนี้มีเงินสนใจอะไรสนใจสิ่งแปลกใหม่
เออ ระวังดีๆน่าถ่ายผิดฝั่ง เฮ้ยฝั่งนี้ก็สวยอะ ฝั่งที่ถ่ายไปทางนู้นอะเพราะว่าทุ่งข้าวมันเขียว ฝั่งนี้มั้ย
มีเงินจะไปทางไหน
มีนาขี้เหร่มากเลยอะ ไม่น่าออกกล้องเลยอะ
เห็นไหม
อุ้ยมาอีกแล้วหนึ่ง
ก็เลยแบบเขาก็กลัวนะ
เอออย่าวางหู <laughs> มีเงิน
เรียกเพื่อนแล้ว
เรียกพวก
พี่แม่ไม่ไหว
หนูระวัง เบรกไว้ มามา มามา
พ่อใส่สายรัดอกนะไม่ไหวขอบอก โอ้ยนางแรงเยอะมากนะคะ
เมื่อกี้สวย
ตรงสุดทางนู้นที่เราไม่ได้ไปนะคะมีหมาเป็น10 <laughs> มีเป็น10นะคะ ซึ่ง มีเงินก็คงจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ดีกว่านะคะ นะเพื่อความปลอดภัยของคนนะคะ เป็นวิวที่สวยงามวันนี้ ก่อนกันค่ะ สวยงามยามเย็นตอนนี้6 โมงเย็น มาเร็ว เอาหันหน้ามาทางกล้องสิ หันตูดให้อ้าวชีสหมูยิ้มหน่อยสิ
น้ำหน่อยไหม
ระวังหล่น แล้วก็เจอวัวที่ทางด้วยเย่ จะไปได้ไหม ค่อยๆนะ ไปแล้วว้าว